กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศหารือกับผู้บริหารโครงการท่าบกท่านาแร้งนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวเรื่องแนวทางการเชื่อมโยงและใช้ประโยชน์จากเส้นทางรถไฟสปป.ลาวจีนพร้อมทั้งลงพื้นที่สำรวจท่าบกท่านาแล้งและสถานีรถไฟเวียงจันทน์ใต้ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่ส่งออกจากไทยผ่านด่านหนองคายไปยังสปป.ลาวเพื่อขึ้นรถไฟไปจีน โดยนับตั้งแต่เส้นทางรถไฟจีนลาวเปิดให้บริการตั้งแต่เดือนธันวาคม 2564 พบครับว่าผู้ประกอบการไทยสามารถส่งออกผลไม้ไปจีนได้เพิ่มมากขึ้นจากที่มูลค่าส่งออกไทยทางด่านหนองคายผ่านแดนสปป.ลาวไปจีนอยู่ที่ 90.41 ล้านบาทในปี 2564 แต่เมื่อเส้นทางรถไฟลาวจีนเริ่มเปิดให้บริการเมื่อเดือนธันวาคม 2564 พบว่ามูลค่าการส่งออกไทยทางด่านหนองคายผ่านแดนสปป.ลาวไปจีนเพิ่มขึ้นเป็น 1,964.89 ล้านบาทในปี 2565 และเป็น 2,848.41 ล้านบาทในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2566 ซึ่งเป็น 72% ของมูลค่าส่งออกดังกล่าวหรือ 2,073.18 ล้านบาทเป็นการส่งออกทุเรียนสดจากไทยไปจีนขยายตัว 364.69% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าสำหรับสินค้าอื่นๆที่ส่งออกจากไทยทางด่านหนองคายเพื่อขึ้นรถไฟจากจีนไปลาวไปจีนเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลายข้าวเหนียวยางพาราแร่เฮมาไทต์และหัวแร่เมล็ดพลาสติกและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นสำหรับท่าบกท่านาแล้งตั้งอยู่ภายในเวียงจันทน์โลจิสติกส์พาร์คเป็นหนึ่งในโครงการที่สปป.ลาวพัฒนาขึ้นเพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์การเปลี่ยนจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือแลนด์ล็อกสู่ประเทศที่เชื่อมต่อทางพรมแดนหรือแลนด์ลิงก์ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ